สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถติดตามนะครับได้แอดที่ Line boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับที่เรามาดูกันในลักษณะของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีดาวในการยกย้ายราศีคือดาวประจำตัวนะครับคือดาวอาทิตย์เนาะในวันที่ 16 พฤศจิกาที่เรามาดูกันสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน ราศีตุลนะครับเป็นภพเรือนที่3และจะย้ายไปในวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ก็จะไปอยู่ในราศีพิจิกนั่นเองผมขออนุญาตทายในราศีพิจิกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแค่วันเดียวเองเนาะก็การที่ดาวอาทิตย์นะครับโคจรเดินเข้าสู่ราศีภพพันธุเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดูดีนะแต่มันก็จะมีความอึดอัดอยู่เล็กน้อยเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์จะไปร่วมกับดาวเกตแล้วก็ไปเล็งกับดาวมฤตยูอาจจะมีในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูเหมือนกับ อึดอัดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มากไม่มายนะเพราะว่ามันไม่ใช่ อะไรที่มันเป็นแบบยิ่งใหญ่หรือเป็นคู่ศัตรูแบบเต็มๆนะครับแต่มันก็อาจจะเกิดความอึดอัดได้นิดๆหน่อยๆโดยเฉพาะถ้าตัวคุณเองนะครับมีครอบครัวแล้วหรือว่าอยู่กับครอบครัวอันนี้จะค่อนข้างดูอึดอัดใจเล็กน้อยกับญาติพี่น้องครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่คอนโดคนเดียวไปทำงานต่าง จังหวัดคนเดียวอะไรแบบนี้เป็นคนโสดแบบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีประเด็นและปัญหาสักเท่าไหร่หรืออาจจะมีแต่มันก็เป็นประเด็นแบบ เช่นครอบครัวอาจจะแบบป่วยไม่สบายหรือครอบครัวอาจจะแบบเดินทางมาหาเราอะไรประมาณนี้มันก็จะมีทรงแบบนี้เล็กๆนิดนึงประมาณนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ใหญ่โตหรอกแต่มันก็จะอึดอัดหน่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับมันไม่ได้เป็นประเด็นและปัญหาอะไรใหญ่โตเพียงแต่บางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราต้องมีอะไรให้เราต้อง จัดการหรือว่าต้องทำนะครับแบบนี้บ้างนิดนึงเนาะ และมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูมีการแบบความมั่นคงนะครับกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวเวลาโคจรเข้าสู่ความมั่นคงมันก็จะหมายถึงว่าตัวเราอะเริ่มที่จะมีในการโฟกัสกับการ ทำเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตของเรามีการเก็งการกับการติดต่อการสื่อสารอะไรกับสิ่งต่างๆกับคนนะครับในสังคมมากขึ้นอะไรประมาณนี้หรืออาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนนะครับ เพื่อน เขาเรียกอะไรดีคนในครอบครัวนะครับอะไรแบบนี้ส่วนคนอยู่ไกลบ้านก็อาจจะกลับไป เยี่ยมที่บ้านอะไรแบบนี้กับจังหวัดของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ทรงนี้ครับทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวสิงห์ก็คือราศีกันครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน พันธุนั่นเองนะครับ การที่ดาวการเงินเนี่ยไปตกในเรือนพันธุเนี่ยแสดงว่าชาวราศีสิงห์หลายคนอาจจะมีโอกาสที่จะ ดิวไม่ใช่ดิวซื้อผ่อนนะครับบ้านรถที่ดินอสังหาอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับหรืออาจจะได้รถใหม่บ้านใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้หรือคอนโดใหม่อะไรเงี้ยหรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันมีโอกาสแนวโน้มอยู่พอสมควรนะครับเพราะบางคนอาจจะเอาเงินเนี่ยไป ลงทุนไม่ใช่ลงทุนไปซื้อ ไปดาวบ้านดาวรถดาว คอนโดต่างๆเพื่อความมั่นคงของตัวเองอะไรประมาณนี้แต่มันเป็นช่วงสั้นๆนะครับไม่ได้แบบนานมากเนาะประมาณนี้ใครมี plan เนี่ยค่อนข้างได้อยู่แต่ใครที่ไม่มี plan อันเนี้ยค่อนข้างยากหน่อยก็ต้องรอจังหวะต่อไปนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ายังพอที่จะไปในทิศทางที่โอเคได้ประมาณนี้นะครับและการเงินค่อนข้างได้ความมั่นคงที่ดีการเงินค่อนข้างดูสะพัดพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากอิทธิพลการเงินเนี่ยร่วมกับดาวเกตนะครับทำให้กระแสเงินสดของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะมากมายนะครับเนาะบางคนทำธุรกิจก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำใครทำงานประจำก็ถือว่าได้เงินอยู่แล้วปกติแต่ก็จะมีเบี้ยเลี้ยงมี OT มีนั่นมีนี่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวการเงินเล็งกับดาวมฤตยูมันเลยทำให้เกิด การที่เราต้อง หมุนออกไปด้วยหมุนเข้าได้ก็หมุนออกได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้ก็แสดงว่าต้อง balance สมดุลในเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเช่นกันนะครับคือได้รายได้ค่อนข้างโอเคกว่าแบบนี้เป็นต้นนะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของ อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเนี่ยคือดาวศุกร์ดาวศุกร์โคจรไปเป็นภพปุตตะเนาะแสดงว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สำหรับใครหลายๆคนอาจจะอยากมีในเรื่องของการลงทุนนะครับอยากจะมีในเรื่องของการที่อยากจะ ทำงานเป็นแบบสมมติว่าบางคนอาจจะทำงานประจำมานานอยากจะ retire ตัวเองออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะเริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้ได้นะแล้วมีดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนปุตตะด้วยแปลว่าเหมือนค่อนข้างที่จะ active กับการขวนขวายที่อยากจะแบบเริ่มอะไรใหม่ๆ inspiration ใหม่ๆการคิดการ ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการงานหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการย้ายที่ก็ได้สมมติบางคนอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วแบบนี้ก็อาจจะมีการปรับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นในองค์กรของตัวคุณเองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวมรณะและดาวปุตตะเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือน กัมมะนะครับกัมมะแปลว่าการงานก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงการงานแบบกระทันหันด้วยนะครับคำว่ากระทันหันเช่นบางคนอาจจะมี ทำงานต้องไปประจำการที่ต่างจังหวัด แบบเร่งด่วนปุ๊บปั๊บต้องย้ายเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนานะครับเช่นสมมุติว่าตัวคุณเองอาจจะเป็น หัวหน้างานอยู่ที่ตรงนี้แต่จะได้ไปเป็นรองหัวหน้าในที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ครับมันจะมีการเติบโตมีการพัฒนาแต่มันก็จะต้องไปอยู่ในเรื่องของต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือการยกย้ายก่อนแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่เดิมแล้วจะได้นะครับส่วนมากก็มักจะเป็นลักษณะของการแบบต้องไปอยู่ใน ที่อื่นหรืออาจจะเป็นจังหวัดเดียวกันก็ได้แต่มันเป็นสำนักงานอื่นอะไรประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือพูดง่ายต้องย้าย ออฟฟิศเดิมอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ทำงาน ประจำเนาะส่วนใครที่ทำการค้าการลงทุนก็แปลว่าตัวคุณเองจะได้ลักษณะของดีลนะครับหรือว่าการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ connection กับต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วก็การค้าการลงทุนค่อนข้างหมุนเงินได้แบบสะพัดแบบดีมากกว่าเดิมนะครับประมาณนี้เพราะดาวศุกร์เป็นมหาจักรหลายคุณจะเหนื่อยนิดหน่อยนะแต่ว่างานอาจจะเยอะของอาจจะเยอะต้องทำ อะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะวิ่งเต้นนะครับในเรื่องของการหาผลประโยชน์ต่างๆแต่มันก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะและเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวสิงห์คือราศีกุมครองด้วยดาวราหูเลข8ได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะนั่นเองนะครับการที่ดาวคู่เนี่ยไปตกในภพเรือนมรณะนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ จะทายในอันดับแรกเลยเนี่ยคือ long distance relation ก็คือความรักทางไกลเนาะหรือถ้าคุณอยู่ด้วยกันแปลว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะเช่นนะครับบางคนอาจจะต้องแบบทำงานกันคนละกะแบบนี้คนนึงทำกะเช้าคนนึงทำกะเย็นบางทีมันเจอกันแป๊บเดียวหรือไม่เจอกันเลยอะไรประมาณนี้ในช่วงจังหวะนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นในรูปธรรมแบบนี้สำหรับคนทางไกลหรืออาจจะ แต่ก่อนไปมาหาสู่กันเยอะช่วงนี้เขาติดงานเยอะเขาไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยมีเวลาให้เราแบบนั้นแบบนี้มันก็จะเป็นทรงนี้ได้เช่นกันเพราะอะไรครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาเล็งกับลัคนาของชาวสิงห์ด้วยแล้วดาวเสาร์เนี่ยดันมาจากภพเรือนอริด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ชาวสิงห์เนี่ย มีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการแบกรับในเรื่องของภาระใจบ้างนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกจริงๆมันเป็นมานานแล้วนะครับไม่ต้องดราม่าเนาะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาเล็งเนี่ยประมาณ เกือบ2ปีแล้วหรือเปล่าเพราะว่า ช่วงประมาณปีหน้าเนี่ยดาวเสาร์จะเดินออกไปแล้วนะครับแล้วดาวราหูจะเข้ามาแทนเนาะมันจะเดินสวนทางกันดาวราหูจะมาอยู่ในเรือนราศีกุมราศีกุมดาวเสาร์ก็จะเดินเข้าสู่ราศีมีนมันจะเดินสวนทางกันนะครับก็จะทำให้มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่แต่ดีกว่าตอนนี้แน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนว่าดีกว่าตอนนี้แน่นอนแต่มันอาจจะต้อง ยังคงต้องระมัดระวังต่อไปเล็กน้อยนะครับยังไงก็ต้องค่อยๆดูกันไปเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะ make sure อยากจะดูก็ค่อยๆติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะได้รู้ในเรื่องของการที่เราจะได้รับมือกับในเรื่องของสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับเพื่อเป็นดวงของคุณคนเดียวเราจะได้รู้เลยว่าไทม์ไลน์ของคุณมาแบบไหนนะครับจบแบบไหนหรือจะไปต่อแบบไหนอะไรยังไงต้องดูดวงส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ต้องการลงลึกในเรื่องของรายละเอียดแต่ใครที่แบบไม่ได้แบบขนาดนั้นก็ติดตามช่องเราไว้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นทรงประมาณนี้เนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับเรากับเขาอาจจะมีแนวความคิดคนละแบบคนละอย่างกันซึ่งมันไม่แปลกหรอกครับเนาะเพราะว่า มุมมองของคนแต่ละคนมันย่อมไม่เหมือนกันบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องเงินบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องครอบครัวบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องลูกบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องของพ่อแม่พี่น้องนะครับมันมีความต่างกันมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะไปบังคับให้ทุกอย่างเหมือนกันหมดมันคงเป็นไปไม่ได้วิธีการที่จะให้ดีที่สุดคือ หาจุดกึ่งกลางระหว่างกันนะครับแล้วประคองไปถ้าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตทุกอย่างอาจจะดูง่ายขึ้นนะครับถึงแม้มันจะไม่ราบรื่นแต่อย่างน้อยมันก็หาจุดกึ่งกลางและอยู่ร่วมกันได้อย่างโอเคเนาะประมาณนี้สำหรับการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านภาพรวมของดวงชะตาเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับว่าไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวเนาะก็ใครต้องการดูดวงแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มาที่ boopaya นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ